เริ่มยัง
เริ่มแล้ว
อ่าสวัสดีครับนะครับ วันนี้เรามาทำเอ่อ TOYOTA อัลติสนะครับ ปีสิบห้านะครับ ลูกค้ามาทำเอ่อ เอ่อดอกใหม่ ไม่ใช่ดอกใหม่ ดอกก๊อปปี้นะครับ ก็คือทำเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะครับ อันนี้เรามาทำรีโมทกันนะ นะ เราจะใช้เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่อง เอ ไอ นะ ในการทำรีโมทนะครับ ทีนี้เนี่ย เอ่อ ก็ต้องใช้แท็บเล็ตตัวนี้นะครับ ในการเชื่อมต่อ นะครับ นะครับ เราก็ไปที่คำว่า TOYOTA นะ แล้วก็ไปที่ System นะครับ แล้วก็ไปที่รีโมทนะ ตรงนี้นะครับ ไปที่ Type สองนะครับ นะครับ ไปที่ Type สองโหลดแป๊บหนึ่ง นะครับ รอเขาโหลดแป๊บหนึ่ง อ่ะ ขึ้น Error นะครับ เดี๋ยวเข้าใหม่ อ่ะ Connect นะครับ ได้ยินเสียงไหม นะครับ Immobilizer นะครับ แล้วก็ไปที่ TOYOTA นะ ไปที่ By System นะครับ แล้วก็ไปที่ Remote นะครับ เอ่อ รุ่นนี้ไปที่ Type สองนะ บี สิบห้า ไปที่ Type สองนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะโหลด Data นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ให้รอไปนะครับ หลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ให้ปิดสวิตช์ on นะครับ แล้วก็ แล้วก็ปิดสวิตช์ on แช่ไว้นะครับ จากนั้นเขาเขาจะให้กดเอ่อปุ่ม ล็อกกับ unlock นะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ ล็อกกับ unlock เนี่ยพร้อมกันนะ แล้วก็ให้กดปุ่มล็อกอีกหนึ่งทีนะครับ ใช้เวลาหนึ่งวินะ กดเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ให้ปิด ปิด off นะครับ ก็คือปิดรถนะครับ ก็คือบิดบิด off แล้วก็ถอดกุญแจออกนะครับ แล้วก็มาไล่กดเอ่อเปิดปิดนะครับ พร้อมกันนะครับ ทั้งทั้งสองดอกนะ ดอกนี้ด้วยนะครับ ดอกนี้คือดอกของเขานะครับ แล้วก็ ดอกนี้คือดอกที่ทำเพิ่มขึ้นมา เห็นไหมว่ายังไม่กัดดอกเลยนะครับ ก็คือมาทำรีโมทก่อนนะ เนี่ยนี่ของเขานะครับ ของเขาเนี่ย เนี่ยถ้ากดมันจะล็อกเห็นไหมครับ อันนี้ของเขาเปิดปิดได้อยู่แล้วนะครับ นะครับ ส่วนดอกนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ ดอกนี้ก็ เห็นไหมอ่ากดได้เหมือนกันนะครับ นะครับ ล็อกนะครับ แล้วก็ unlock นะ ก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ อันนี้คือ เอ ไอ นะ นะครับ ก็ไม่ยากเกินไปนะครับ อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะ นะก็คือรีโมทได้ใช้ได้ทั้งสองอันแล้วนะครับ นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่ะนี่ล็อกนะครับ อันนี้ปลดล็อกนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ นะครับ ใช้ได้ทั้งสองดอกนะ โอเค จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ